สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำรีวิวนะคะของฝากนะคะ จากน้องดาด้านะคะ น้องดาด้าสาวใต้พา อ่าสาวใต้พากินนะคะ พากินหรือพาชิมพี่อ้อยจำไม่ได้เดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้นะพอดี ลืมจริงๆนะคะ ช่องช่องน้องดาด้านะคะ น้องดาด้าก็มีเพจ Facebook นะคะ อ่าของน้องนะคะจะ ที่ร้านน้องเนาะก็จะทำ ดุกล้าป้าจิตนะคะ เป็นร้านป้าจิตพัทลุงนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สนใจดุกล้าป้าจิตพัทลุง หรือ อ่าปลาทูหอมนะคะปลาทูหอมตัวโตๆนะคะ รสชาติกำลังทาน ที่พี่อ้อยรู้อะเพราะว่าพี่อ้อยเคยสั่งมาให้ลูกเนาะเคยสั่งมาให้ลูกทานแล้วลูกบอกว่า อร่อยนะคะ แล้วอย่างปลาดุกล้าเนี่ย น้องเวลาน้องเขา จัด รายการไลฟ์สดทีอะไรทีอย่างเงี้ย พวกพี่ๆเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย น้องเขาก็จะมีแจกนะคะ มีแจกด้วยเนาะก็ ที่บ้านก็จะได้มาบ่อยนะคะ ก็คนทานก็คือลูกสะใภ้นะ คนที่ทานก็คือลูกสะใภ้เนาะเพราะว่าพี่อ้อยทานไม่ได้นะคะ อันนี้นะคะเป็น ข้าวต้มพ้อนะคะ เดี๋ยวนะ น้องบอกว่าชื่อข้าวต้มพ้อนะคะ ที่ห่อด้วย ใบพ้อนะคะ เป็นของดีเมืองใต้นะคะ เป็นของดี น้องเขาบอกว่าเวลามีงานบุญทีเทศกาลเดือนสิบอะไรประมาณนี้นะคะเขาก็จะห่อข้าวต้มนี้เนาะน้องเขาก็ทำขายเหมือนกันนะคะ ที่เพจปลาดุกล้าป้าจิตพัทลุงเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า อ่าสวยงามแค่ไหนและข้างในจะเป็นยังไงเนาะ น้องส่งมาให้พี่อ้อยสองแพ็คนะ เพราะว่าอ่าเขาบอกว่าเขาขายอ่า กิโลหนึ่งจำจำพี่อ้อยจำไม่ได้แล้วล่ะต้องเข้าไปดูในเพจนะคะ แล้วพี่อ้อยก็บอกโห ถ้าถ้าซื้อแบบนั้น มันเยอะไปเนาะมันเยอะไปอ่าพี่อ้อยทานได้ไม่มากขนาดนั้นนะคะ ก็ น้องก็เลยแบบส่งมาให้ เพราะว่า อย่างน้องเวลาน้องโพสต์ทีนะคะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ช่วยน้องแชร์บ้างอะไรบ้างนะคะ แต่บางทีพี่อ้อยก็ก็กลัวนะถ้าคิดเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็รู้ว่าเออพี่อ้อยไม่ทานเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะทำไมพี่อ้อยถึงยังโพสต์แชร์อ่าพวก ปลาดุกพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือพี่อ้อยอ่าช่วยๆกันนะคะ ก็คือเวลาน้องโพสต์พี่อ้อยก็เข้าไปช่วยน้องแชร์เนาะ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าแค่ช่วยแชร์เราไม่ได้ลงไปทานตรงนั้นเนาะ พี่อ้อยขอแกะห่อเดียวนะคะ เพราะว่าอ่าเขาต้องเข้าช่องฟิตนะคะ ก็คือสองอันนี้เหมือนกันนะคะ เหมือนกัน เขาต้องเข้าช่องฟิตไว้ เดี๋ยวพี่อ้อยขอแกะห่อเดียวแล้วกันเนาะ จะได้รู้ว่าข้างในเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าที่พี่อ้อยเคยเห็นนะคะ เคยเห็นแล้วก็อ่า บ้านดองอ่ะ บ้านดองนะคะ บ้านดอง เขา เขาทำ แต่ว่าเขาจะเป็นแบบ อ่า เดี๋ยวพี่อ้อยขอขยับกล้องนิด อ่ะต่อ อันนี้น้องเขาแช่ฟิตมานะคะ เพราะว่าเผื่อส่งทางไกลอะไรประมาณนั้นนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ พี่อ้อยจะแกะให้ดู หนึ่งห่อนะคะ เนี่ยเขาจะมัดแบบนี้เลยเนาะ พี่อ้อยทำไม่เป็นนะคะ เพราะว่า แต่ละพื้นที่เนาะเขาก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ในเรื่องการทำ วัฒนธรรมก็ต่างกันเนาะ ทางภาคกลางก็จะอย่างหนึ่ง ภาคใต้ก็จะอย่างหนึ่งนะคะ เห็นแวบๆว่าน้องใส่ถั่วด้วย นี่ไง ใส่ถั่วด้วย เห็นไหมคะ น่าทานนะ ไม่รู้นะพี่อ้อย พี่อ้อยจะเป็นคนแบบพิลึกอยู่อย่างหนึ่งนะ ของอะไรนะคะ ถ้า ถ้าใส่ ถ้าใส่ถั่วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะคล้ายๆกับของบ้านเราเนาะ ข้าวต้ม ข้าวต้มบ้านเรา จะเห็นว่ามี มีลูกเล็กลูกใหญ่บ้างนะคะ เพราะว่าที่ทำแบบเนี้ยก็เพราะว่า อ่า ของเขาชั่งเป็นกิโลนะคะ ก็เลยต้องมีไซส์ที่คละกัน เพราะว่าบางทีอ่ะ ถ้าเกินกิโลหรือว่าใหญ่ ถ้าใหญ่เสมอกันอะไรประมาณเนี้ย ก็อาจจะเกินกิโลได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เห็นไหมคะ น่าทานไหม ขนาดเขาแช่ช่องฟิตมานะคะ เนี่ยเขายังหอมเลยเนี่ย หอมค่ะ หอมใบพอเนาะพี่อ้อย เขาไม่ได้แข็งนะคะ ตัวข้าวต้มไม่ได้แข็งเพราะว่าเขาส่งมาถึงเราเนาะ ก็ตัวน้ำแข็งก็ละลายไปหมดละ อืม อร่อยค่ะ อร่อย อร่อย พี่อ้อยเคย เคยทานนะคะ ที่ว่าของดองกันนะเนาะ อ่าเขาเอามาให้นะคะ เขาก็เขามาฝากตอนนั้น แต่ว่ามาทีก็ไม่กี่ชิ้นแล้วค่ะ ของเขาจะไม่ใส่ถั่วนะคะ รสชาติจะไม่อย่างนี้นะคะ อันนั้นรสชาติแบบ จะออกจืดๆไปเลยนะคะ จืดๆไปเลย แต่อันนี้ อันนี้หอมมัน มันกะทิมากๆนะคะ แล้วก็หอมทานนะคะ ถ้าหากสมมุติว่าถ้าใส่เป็นกล้วย ก็จะเหมือนข้าวต้มผัดบ้านเราเลย อร่อยค่ะ อร่อย <laughs> พี่อ้อยจะวางลงมาแล้ว พี่อ้อยก็ทำคลิปให้น้องนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็เข้าไปได้ที่เพจนะคะ เพจที่พี่อ้อยแชร์อยู่หน้า เฟซบุ๊ก พี่อ้อยนะคะ ดุกล้าป้าจิตพัทลุงนะคะ ต้องดุกล้าป้าจิตพัทลุงเท่านั้นนะคะ ถึงจะมีของดีของอร่อยทางใต้นะคะ ถ้าอยากจะได้พวกอของฝากของอะไรต่างๆนะคะ เข้าไปพิมพ์ทักแชทในนั้นได้เลยนะคะ หรือว่าเข้าไปใน inbox นะคะ กดเข้าไปที่เฟซแล้วก็เข้าไปใน inbox ของน้องนะคะ ทักไปเลยว่า เอ้ย มันนี่มีอะไรมั่งอะพี่อยากได้อันนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าน้ำอ่าเป็นพวกแกงไตปลาอ่าแกงอ่าคั่วกลิ้งไตปลา น้ำพริกแกงหลากหลายมากๆเลยนะคะ ในเพจน้องเขานะคะ แต่หลักๆที่น้องเขาทำแล้วก็โพสต์บ่อยๆก็คือดุกล้าป้าจิตพัทลุงนะคะ ก็ฝากเข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ของดีของอร่อยทางภาคใต้นะคะ ไม่ได้หาทานง่ายๆนะคะสำหรับคนที่อยู่ภาคอื่นเนาะแต่ทางของน้องเนี่ยพี่อ้อยรับประกันเลยค่ะว่าทานแล้วจะติดใจนะคะ เพราะว่าสั่งให้น้องอ่าสั่งฝากพี่สาวนะคะ ให้ส่งไปพี่สาวหรือว่าอะไรเงี้ยพี่อ้อยก็จะสั่งไปบ่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้ แล้วพี่อ้อยก็ขอบคุณน้องดาด้าด้วยนะคะ ที่ส่งของอร่อยมาให้พี่อ้อยทานเนาะก็น้องบอกว่าอ่าน้องไม่ได้ขายให้พี่อ้อย น้องจะส่งให้พี่อ้อย เพราะว่าน้องก็นับถือพี่อ้อยเหมือนญาติผู้ใหญ่พี่อ้อยอ่าของน้องคนนึงนะคะ น้องก็เลยส่งมาให้ทานนะคะ ก็ขอบคุณน้องดาด้าด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นก็ฝากช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานชายไว้ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ